รอกินก้อยกินลาบครับผม สั่งกันเสื้อตัวใหญ่โพดข่อยก็ได้
อะไร
เสื้อเขาแจก
เชื่อยัง
เสื้อ เสื้อแจกพนักงาน ใช้เงินกองทุนนี่แหละ มันบ่ใหญ่หลายส่ำนี้เนาะ ยาวซื่อ รอกินก้อยอยู่นะครับอืมวันนี้จะกินก้อยกินลาบ ครับ อ้าว อุ้ยสิไปสั่งอีก
ไม่จะกินเหรอ
สั่งอีกบ่นะ
ฮะ
สั่งอีกบ่นะ
เออผมไหม
เห็นบ่ สั่งอีกบ่
เจ้าที่บอกว่าเห็นตัวหรอก
อืม ใช่แล้วเหรอมันเป็นหยังเดะ
ไม่เอาผม
บ่ซีเรียสเดะ
นะเอาละ
บ่ได้ซีเรียส อืม ไปเลย หนีราชการ
ยังวะ
<laughs> หนีราชการมาว่าติ
อ้าวทำไมมืดอ่ะ
<laughs> บ่เปิดไฟเนาะ เดี๋ยวนะเอาเมนูเมนูนะ
อ๋อ
กล้องนะ
ห้องฉันทำไมมืด
อืม <laughs> เปิดไฟไหม
เปิดแล้ว
เจ้าต้องเปิดไฟไหม ย้อนแสงบ่
อืม
อืมจวดนำกันพี่น้อง ขึ้นไปยามหมู่ นอก อืม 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 หิวข้าวกล้วยหาหน่อยหนึ่ง เอากล้วย ว่าสิไปกินอยู่นี่ล่ะ บ่ง่ายของสั่งนั่งเต็มอยู่ ไปกินเหล้าตั้งดึกพู้น อืม อืม กินก้อยกินก้อย อืม ผมลำนี้ มาอยู่เตียง
ของมึงอะไปกินเบียร์ ก็
กินกับโคตรเด้
พวก ยืนใส่
อยู่อั่นหน้าร้านกิน หน้ารถโขงวัดใต้
ทั่วไป
ไปเก็บศพมาได้เงินมา
โอ
บ่ได้ซอง้ห้าร้อยไปเลี้ยงต่อแต่ทีนี้นั่งกินกับหมู่แล้ว สัปเหร่อ เขาแจ่วไปเป็นไงบ้างแต่มันเป็นจางๆหน่อยเนาะ เป็นจั่งจาง ผักกาดหิน เอาเฟรมนำอยู่บ่
ฮะ
เอาเฟรมนำอยู่บ่
ไปยัง
ได้
โอ้
ในช่อง
ไอ้สุดกินพริกโชว์เลย
อืม
คุณเต้ากินพริกโชว์หน่อย
อืมไม่ไม่กินไม่ได้ ท้องเสีย
หาย
ท้องเสีย กินไม่ได้ เสียท้อง อืม น่าจะพาไปกินอยู่เอง พวกสร้างนั่งเต็มอยู่เว้ย นั่งตลาดอยู่ ขวดเหล้าห้าวบ้าน เนี่ยต้องไม่เบิ่งตั้งแต่สิบโมง
อ๋อ นี่นะบอกแฟนบอกโอ้ย ที่ใส่บันดอนนี่ มองขามา
รถแห่ไปกนกพรตั่วบัดนี้
อ๋อ
เด็กน้อยมันออกไปเบิดแล้ว แล้วแต่มึงสิไปจั่งซี้ เราช่วงเช้าอยู่ นั่นนี่เขากินเหล้าอยู่ตั้งแต่ท่าอยู่ ดังเดะเนาะ ปาย กนกพรเนาะ
เนี่ย
เพลงหยังเนาะ เพลงหยังเลาดังวะ นี่เขากินเหล้าท่าอยู่ร้านย้อยอะ อืม กินคัก เปิดเห็นเมื่อคืนนี้ดึกดึก ข้อยตื่นแต่ตีหนึ่งพู้นน่ะบ่หลับเลย แจ้งนั่งมาเฮ็ดงาน เอ้า อีกบมันป่วยอยู่นี่ว่าจั่งซี้
โอ้ย อืม
ตีหนึ่งสิบห้านั่งจนแจ้งนอนเสีย ผมมาอาบน้ำมาเฮ็ดงาน เปื่อยคัก เขาต้มใส่หยังคือจั่งเปื่อยแท้พี่น้อง เราไปผิดทางมื้อน่ะ
แม่นอยู่
บ่ต้องไปเข้า บ่ต้องไปเข้า อั่น อิหยังเกาะ อั่น เลิงนกทา เข้าบ้านโคกกลาง เข้าโคกกลางแล้วก็ยิงใส่ อั่น ภูเจ้าค้อ ภูเจ้าค้อยิงใส่ อั่น นิคมคำสร้อย ตีขวากไปก็แม่นล่ะ
โคกกลาง
อืม บ้านโคกกลาง
ผู้ใดบอกท่าน
Map นี่เด้
ตัวว่าบ่ต้องตามมัน
อืม
ตามเอา
<coughs> มันเลยเวิ้งไปบัดนี้ เข้าไปฮอดจอด เข้าฮอดดงอิหยัง อุทยานแห่งชาติบ่ ป่าไม้เดะนั่นน่ะ หม้องเราเข้าไปอะ
เอาไป
อืม
โอ้ยต้องหมกเลิกเนาะ
อืม ป่าไม้ใหญ่เลยล่ะหม้องนั้น
มาคือภาพอะไรเป็นกัน
เอ้า ก็ รถ อั่น มันบ่ มัน อั่น เคลื่อนพิกัดใหม่หั้นเด้ หือ หวานพี่น้องอร่อย เจอกันไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ